อันนี้ก็มาฮอด วัดบึงทะเล วัดบ้านบึงบ้านบึงทะเล เนาะ มาเลาะเบิ่งซิมเก่าซิมเก่าซิมแก่ซิมเก่า ที่เขาสมัยโบราณเพิ่น
นี่แหละ บ้านบึงทะเลนะบ้านผู้ไทยนี่
บ้านผู้ไทย เห็นบ่ ฮุบส่งให้กกโพนั่นเด้ วัดบ้านบึงทะเลเลาะหน่อยหนึ่ง ไปเลาะหน่อยหนึ่งเลย นั่น เพิ่นสร้างสลาม กำลังสร้าง ยังบ่ฮู้แม่ ยังบ่ฮู้ซ้ำ นี่ วัดบึงทะเลเนาะฮอดวัดบึงทะเล ซิมอ่าศาลาเก่า นี่ นี่กกกกละมุดนี่เนาะหรือว่ากกอ่า มักน้ำนมหั่นล่ะนี่ มันเป็นภาค นี่ ภาคภาคของละมุด นี่ภาคมันมาเกิดภาค นี่ เป็นหาดเป็นเซนี่เป็นเซเป็นเซเป็นหาดหมดนี่ นี่เลย เจ้าเฮ็ดสวนนั่น โอ้มีแต่ไม้กระสะ